แดนแพตตี้หวานโชว์แม่ แฟนๆเรียกร้องอยากเห็นช็อตขอแต่งงาน ทำเอา Fc กรี๊ดกร๊าดกันเกรียวกราวครับสำหรับคู่รักสุดหวานอย่างแดนวรเวชกับสาวแพตตี้อังศุมาลิน ที่โพสต์คลิปและภาพลง ไอ จี ส่วนตัวครับพร้อมช็อตเด็ดป้อนของกินกันและกันต่อหน้าต่อตาผู้ใหญ่กันเลยทีเดียว พร้อมกับข้อความที่บอกว่ารุ่นใหญ่ใจต้องนิ่ง หวานโชว์แม่ไปเลย งานนี้แฟนๆครับก็เรียกร้องอยากเห็นโมเมนต์ขอแต่งงานมากกว่า ในคอมเมนต์นั้นครับก็มีบอกว่าเหมือนมีความรู้สึกว่าทริปนี้เขาขอแต่งงานแน่เลยค่ะ แต่งทีเถอะพ่อเอ้ย เมื่อไหร่จะขอแต่งงานคะ แหมหวานกันสักขนาดนี้แล้วครับ งานขอแต่งต้องมาแล้วจ้า เป็นอีกหนึ่งช่องทางข่าวบันเทิงครับที่คุณจะสามารถติดตาม และอัปเดตข่าวสารไปพร้อมๆกันได้เลยนะครับ อย่าลืมกดติดตามชม super star dara แล้วก็อย่าลืมเข้ามาติชมหรือคอมเมนต์ มาร่วมแชร์ร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ ที่สำคัญครับต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านมากๆด้วยนะครับ ที่เสียสละเวลาในการติดตามรับชมรับฟังกันด้วยนะครับ